สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนวันนี้มาพบกับน้องมังกรแล้ววันนี้น้องมังกรจะมาเล่น เกมตีแมวครับ
โอเคครับ วันนี้เรามาตีแมวต่อ มาดูกันค่ะว่าแมวของน้องมังกรเนี่ยเขาจะโหดขึ้นขนาดไหนแล้ว แล้วก็จะสามารถต่อสู้กับฝ่ายตรงข้ามได้หรือเปล่านะคะ ตอนนี้น้องกรจัดทีมเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
งั้นหนูคิดดูไม่หนูคิดอยู่ว่าแมวจนหนูจะไปดีไหมอะเพราะแมวจนเอาไปปั๊มตังค์
เอ้า <laughs> ได้หมดเลยครับ
หนูไม่เอาไปดีกว่าแมวจน
แต่ถ้าตังหนูขึ้นช้าถ้าบอสมาหนูก็ไม่ไหวใช่ปะล่ะ
ไหว
หรอ อ่ะเพื่อนๆมาดูกันค่ะ ตอนนี้น้องมังกรเขาเล่นมาจนถึง อะไรนะ
ด่านมูน
ด่านมูนเหรอ ไหนลองดูสิ
ไปเลยไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลง
The Battle Cat
โอ้เริ่มมาบอสมาเลย
โอ้โห มัง ตังก็ขึ้นช้า แม่ว่าจะไหวไหมเนี่ย ทำไมไอหัวคนนั้นมันน่าเกลียดจังเลยอ่ะ มันลอยอยู่อย่างนั้นหรอ แล้วมันจะมาหาเราไหมไอหัวคนอ่ะ
มาเนี่ยมันลอยมาอยู่เนี่ย
อ๋อ มันมาแบบช้าๆใช่ไหม
หนูเอาตัวเก่งกับสีขาวมาเต็มเลย
ได้ เพราะว่าตอนนี้มีแต่สีขาว
เนี่ยไม่ ตัวนี้เก่งกับสีขาวเนี่ย
จริงเหรอ และไออะไรนะ สุดยอดของเราจะเอามาปะ
เอามาแต่
จะทันไหม
ไม่ทันว่ายังไงเราก็ต้องสู้ด้วยตัวนี้
ตัวกระจอกมันจะไหวเหรอครับลูก แม่ว่า
ก้อยตัวนี้มันตีช้าไหม
เอาเหรอ
ไม่งั้นเราก็ยิงปืนใหญ่ไปเรื่อยๆก็ได้
โอเค อ่ะ ลองดู
ถึงเวลา
ว่าจะไหวหรือเปล่านะคะ
ต้องปล่อย
อ๋อ มันงับทีนึงตายหมดเลยนะก่อน
ก็มันตีเป็นเวฟอะทำไงได้
เอ้ย
ฉันก็มาอีก
โอ้โห ทุกคนว่าน้องกรจะไหวไหมสำหรับด่านนี้
แม่หนูลืมเอาตัวนั้นมาด้วย
แม่ว่า
หนูลืมเอากระทิงมา
<laughs> แม่ว่าอาจจะไม่ไหวนะคะทุกคน
หนูลืมเอากระทิงมาแม่งทำไงดี
เพราะตอนนี้นะ แค่พยุงไว้เฉยๆนะ แต่ไม่สามารถสู้กับฝ่ายนู้นได้เลยนะคะ เพราะฝ่ายนู้นบอสมาอย่างเดียวเลยอะ
มีแต่บอสมา
ไม่มีตัวกระจอกเลยอะ บอสทั้งนั้นเลย
ใช่ไม่มีตัวมาให้ฟาร์มตังเลยอ่ะ
เห็นไหม ถ้าเราไม่เอาตัวโหดมามันก็ เอ้ย ไม่ใช่สิ ตัวฟาร์มตังมามันก็
มันก็จะฟาร์มได้ไงไม่ตัวฟาร์มตังมามันก็ยังตีแบบนี้
อ้าวเหรอ
มันก็ยังไม่รอดเลย
เอางั้นทำไง เราจะสู้ได้ไง เพราะแม่ดูแล้วไม่น่าจะรอดนะคะ สำหรับด่านนี้ เพราะว่า บอสมันมาเรื่อยๆเลยครับ
เมื่อกี้หนูลืมเอากระทิงมา
กระทิงช่วยได้เหรอ
ช่วยได้มันขวิดเร็วมาแป้ง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่ะสู้ไปก่อนสู้ไปก่อน
ลืมเอากระทิงมาลืมเอากระทิงมาจะ
สู้เท่าที่ไหว สู้เท่าที่ไหว
สู้ได้ไหม
แต่ทำไมไอ้หัวคนนี่ไม่สามารถตีได้เลยอะครับลูก
ตีได้ไหม ทึบ
ไม่น่าจะไหวอะครับ
หนูก็ว่างั้นเหมือนกันเพราะลืมเอากระทิงมา
อือหือ
กระทิงเดี๋ยวตาต่อไปเดี๋ยวหนูมือ
โอ้ ด่านมูลนี่ค่อนข้างยากเลยทีเดียวนะ ทุกคนต้องจัดทีมมาดีๆนะคะ
เดี๋ยวตาต่อไปเดี๋ยวหนูเอาตัวนั้นมา
โอ้โห ด่านนี้เราแพ้ทุกคน
ไหนมา
เพราะว่าเราไม่ตัวเจ๋งเราออกมาไม่ได้นะ เพราะน้องกรเก็บตังค์ไม่ทันนะคะ
ก็บ้านมันอยู่ใกล้ ใช่ไหมบ้านมันอยู่ใกล้มันจะสู้ยังไงมันตีเป็นเวฟด้วยเนี่ย
ก็ไม่รู้แหละ ก็ไม่รู้ ไปเลย
ไปหนูอุตส่าห์เอา level max มา
อ่ะลองดู
แต่บอสมันมาตอนแรกเราจะทำยังไง
ก็หนูก็ลองคิดดูสิ
หนูก็ลองคิดใช่ไหม
ใช่ หนูก็ลองคิดดูสิ
หนูจะคิดได้ไหมล่ะตอนเนี้ย
ตัวฟาร์มตังก็ไม่ม
หนูก็เอามาแล้วเนี่ยไอ้โจรเนี่ย
ี เอาเหรอ อ่ะใจเย็นๆ เก็บตังค์ให้ได้
เอานัก หนูเอานักบวชออกมาก่อนไม่ไหวไม่ไหว ไม่ไหวไม่ไหวกระทิง
ยังไงก็
กระทิงไปก่อนกระทิงกระทิงกระทิง
เออ เก็บตังค์อยู่เก็บตังค์อยู่
แฮมเบอร์เกอร์ แฮมเบอร์เกอร์แฮมเบอร์เกอร์
เก็บตังค์อยู่ อ่ะเร็วก่อนรออีกแป๊บนึง อีกแป๊บนึงลูก
ตั้งกระถึง
อีกนิดนะเกือบถึง เกือบถึงละ ใจเย็น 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 สู้ก่อน สู้ก่อน เด็กๆ สู้ก่อน อีกนิดเดียว ตังมา ตังมา
ได้
เย้ มาแล้วไงล่ะ นี่แหละ นี่แหละ ตัวของเรา
แม่งจริงๆหนูไม่ได้เอาตัวฟาร์มตังมานะ
เอามาสัก2ตัวได้ไหม ตัวโหดๆของเราอะ
เรามีตัวเดียว
ทำไมอะ
เรามี uber super rare ตัวเดียวอะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ หมายถึงว่าเก็บตังค์ให้ได้แล้วเอามาอีกตัวนึง
แต่มัน cooldown นาน
เอา
ไปเลยไปเลยแฮมเบอร์เกอร์
อ่ะโอเค งั้นตัวไหนมาก่อนได้เอามาเลย เอามาเลย
จับ เอาไปแทงให้ตัวนี้
นี่แหละ แค่ได้ตัวนี้มาตัวเดียวแม่อุ่นใจแล้วทุกคนเนี่ย เนี่ย ตัวเนี้ยสุดยอดแล้ว สุดยอดแล้ว แล้วแทงเข้าไหมเนี่ย ไอหัวนั่นน่ะ
เขาไม่ตัดไม่รู้ไหมว่าไอตัวนักบวชช่วยได้ไม่ช่วยลด damage มันได้
อ่ะโอเค แล้วรีบแทง เอ้ย
เฮ้ยกระเด็นแล้วกระเด็นแล้ว
เฮ้ยกระเด็นแล้วลูก
กระเด็นแล้วแปลว่าเลือดมันเหลือครึ่งหลอดแล้วหนูอะ
มัน จริงๆ มันน่าจะใกล้ตุยแล้ว
เพราะว่ามันอุตส่าห์กระเด็นไป
ตายยังโอ้แต่มันโคตรถึกไอ้หัวเนี่ยถึกมาก
หนูอยากได้ซากุระมากกว่า
ปล่อยมาเลย มันโดนแทงตั้งหลายรอบแล้วอะลูกมันไม่ตายสักทีอะไอ้หัว
แล้วมันก็ตายได้อีกตัวได้อีกตัวตายดิ
โอ้โหมาสองตัวเลยเหรอ
อืมอืม
เจ๋ง โอเค
อืม อืม
ชิ
อืม
วๆชิวๆจิ้มมันเข้าไปเอ้า
อืมจิ้มมันไป
ไอ้จิ๋วมาเหรอ มาสิ
เออ
เป็นไงล่ะสบายละคราวนี้สบายอะไปเลย
ไวเลส
ไปเลย
ทาง นี้เปิดมา
อื้อหือเห็นไหมถ้าได้ตัวนี้มา สบายเลย
แต่เราก็จะแต่มันไม่ได้สบายอย่างเดียวนะแม่งเราต้องเอาตัวมาแทงให้มันด้วยนะ
ได
ไม่งั้นมันโดน
้
ป้างทีเดียวโดนเกือบ
อ๋อ
เผื่อมตุยเลย โอ้เลือด
ได้
ว่ามี90,000
โอ้โหเลือดเป็นโคตรเยอะของเรามีเท่าไหร่เอง
12,000
โอ้ยทำไมมันโกงอ่ะ
ไม่รู้ว่าทำไมแต่เลือดป้อมของหนูมันเต็มแล้วอ่ะมันอัพไม่ได้แล้วอ่ะ
โอ้ยทำไมฟากนู้นขี้โกงอ่ะ
เออใช่ฝั่งนู้นที่โก
เลือดโคตรเยอะเลย
แต่อย่างน้อยตัวมันก็ต่อยไม่แรง
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
เป็นไงล่ะชิดด่านมูลได้
ต่อ